เฮ้ย อันนี้ดีงามอ่ะ ราคาโดนมาก
ซื้อของออนไลน์ดูดีดีนะ ยิ่งของลดราคา เจ็บกันมาเยอะ ถูกและดีมีที่ไหน ก่อนจะซื้อดูด้วยว่ามีประกันไหม เพราะส่วนใหญ่ไม่มี
มี
ซื้อมาแล้วเกิดไม่ดีจริง ของเสียของพังจะทำไง เว็บไซต์ที่ไหนเขามีศูนย์ซ่อม
ที่นี่มี
บนหน้าเว็บไซต์โฆษณาอะไรก็ได้ จริงหรือหลอกใครจะรู้
ถูกถูกเซอร์วิสสวัสดีค่ะ มารับสินค้าซ่อมค่ะ
อ๋อสักครู่ค่ะ
สินค้าใช้ระหว่างซ่อมค่ะ เป็นบริการให้กับลูกค้าที่ใช้เว็บไซต์ของเรา
ขอบคุณมากค่ะ เลือกไม่ผิดจริงๆเลยอ่ะที่ช็อปออนไลน์เว็บนี้อ่ะ
เว็บอะไรอ่ะบริการดีเวอร์บอกมั่งดิ
ถูกถูก ดอทคอม
จบไหมช็อปต่อนะ
เดี๋ยว
อะไรอีก
ฉันขอสอง พอดีแม่ฉันอยากได้อยู่พอดี
แหมแหมเมื่อกี้ทำไมไม่สนใจ
ไหนไหนไหนเอามาดูหน่อยสิ
ถูกถูก ดอทคอม ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ ให้คุณได้มากกว่าคำว่าถูก